อย่าบ่นนะ
บนของหัวหน้าวอนะคะ เร็วๆสิ
ถ่ายยังอ้าว
ถ่ายแล้ว
ถ่ายแล้ว
มานั่งขี้
ก็ตอนนี้ 9:20 นะฮะเขานัดกันตอนกี่โมงนะ
สวัสดีค่ะตอนนี้นะคะเรากำลังถ่ายฉากแรกกันอยู่ค่ะตอนนี้ค่ะคุณนายกำลังเดินค่ะดูค่ะดูค่ะ
7:30 มั้ย อย่าแย่งสิ จะบอกว่าตอนแรกเขานัดกันตอน 7:30 ครับ
พวกที่รออยู่นะคะก็คือพวกแสดงฉากสองซึ่ง
ตื่น7 โมงบ้าน7
เล่นบอลเลยฮะ
โมง
เฮ้ย
เลือนค่ะ เลือนมากค่ะมีแต่เล่นบอลค่ะแล้วก็มีแต่คนที่ไม่เกี่ยวเต็มไปหมดเลยค่ะ
จะบอกว่าเซตฉากแรกมาประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วยังไม่ถ่ายเลย
เราว่าชั่วโมงหนึ่งแล้วนะเราว่าชั่วโมงหนึ่งแล้วนะ
ถ่ายแค่ทุกอย่างเนี่ยไม่ไหว
นี่ เป็นไงครับนาย
จะชั่วโมงครึ่งแล้วร้อนมากครับร้อน
ไม่ไหวจะเคลียร์
ร้อนมากๆครับ เนี่ย
จะดำหมดแล้วเนี่ย
ตอนแรก
เนี่ยเขา
ลองวินมอเตอร์ไซค์
รู้สึกว่าเขาจะเข้าเข้าออกออกนี่สองสามรอบแล้วนะรู้สึก
จะบอกว่าตอนแรกนี่โปกแป้งมาขาวเวอร์ตอนนี้แม่งดำเหมือนเดิมนะ
ตอนนี้มันก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วแหละ
ไม่ไหวอะจริงๆ
ลองดูสิครับสภาพ
สภาพแต่ละคน เออ
เรียไปทางแบบ
คุณนายนี่วิ่งเข้าวิ่งออก
คุณน่า สงสารนะ
คุณยายครับคุณยาย
คุณยายนี่ถอดถอนใส่
ยายเหงื่อ
เหงื่อท่วม
ยายร้อนมากเลย ช่วยรักษาที่ดินผืนสุดท้าย ที่เป็นของ ปู่ของทวด ของสะใภ้ ของพี่ของน้อง ของตา ของยายไปด้วยนะ
ใกล้ตายแล้ว
ตัวตายดีกว่า
โอเคพอเลิก
ตายไปเลย กูรู้แล้วทำไมกูร้อนกูไม่มีพัดนี่เอง
เฮ้ย
อันนี้ใส่ไหมเนี่ย
อ่า
ไม่ใส่ค่ะ
อ้าวเหรอ
คุณยายร้อนใช่ไหม
เดี๋ยวใส่ทีหลังร้อนมากค่ะ
ตอนนี้เราร้อน
เฮ้ยแต่เราอยากไปถ่ายตรงนู้นน่ะแต่แม่งไม่ให้เดินไปอ่ะ
ไม่รู้มือขาย
โอโบ
โอ้ย
ร้อนไหมร้อนใช่ไหม
ร้อนมากค่ะ
ไม่เป็นไรนะโบ
ใส่ชุดคุณยายมาเป็นเวลา2 ชั่วโมงแล้วยังไม่ได้แสดงเลยค่ะ
อันนี้วิดีโอ
แต่ใส่ชุดคุณนายมาประมาณ
10 โมงแล้ว
กี่โมงแล้วเหรอ
รอดิ
9 โมงเอง10 นาทีด้วย
15
10 นาทีกว่า
นาฬิกาเริ่มไปสับ
มึงใส่โค้งไหม กูมีโค้งนะ
เอาโค้งมาดิ
เย้
นั่งดูดอะไรเนี่ย
จริงนะ
มึงจะโบกมือทำไม
อีกฝั่งของเรานะคะเดี๋ยวกูอยากเป็นพิธีกรอีกฝั่งของเรานะคะ
มึงเดินไปคุยเลยดีกว่า
เฮ้ยมึงจะพูดคำหยาบทำไมเอ้ยกูก็พูด
กำลังถ่ายทำฉาก ทำนากันอยู่ค่ะดูชาวบ้านค่ะซูมไปค่ะฝั่งโน้นอันนี้ก็ไม่เกี่ยวนะคะเป็นคุณนายที่ออกฉากต่อไปแต่ เฉือกค่ะ รู้สึกยังไงบ้างคะคุณนาย
เจตนาขนาดนี้
เออเดี๋ยวออกนอกเลยดีกว่า
ที่สูงขนาดนี้ดูส้นสูงค่ะ ดูรองเท้าคุณยายค่ะ
หมี
เก๋เหลือเกิน
รองเท้าหมี ฝั่งนู้นมึงถ่ายเร็วๆดิเฮ้ย
ฝั่งตอนนี้เราก็ยังรออยู่นะคะเพราะเราเป็นพวกฉากสองค่ะ
คุณนายเฮ้ยคน
คุณนายไปแล้วค่ะถ่ายคุณนายวิ่งเลยค่ะ
ใช้ไปตามคุณนาย
คนใช้ค่ะไปค่ะเร็วค่ะ
คนใช้แล้ว
บอก
อะไร รับโทรศัพท์
เฮ้ยกูอยากแสดงว่ะ
ไป
ๆแล้วเร็วเร็ว
ใครมั่ง ปันสิใครอีก ใครอีก
เขาถ่ายกันไปแล้ว
แค่นี้มึงตะโกนมาก็ได้
ด้วย
เหนื่อยไหมร้อนเนาะ
รอไม่ได้เข้า
บอกคนอื่นว่าให้เธอออกไปก่อนไม่งั้นเดี๋ยวมันจะ
เธอออกไป
เออก็ไม่
พอละเปลี่ยนผ้าถุง
มา
มาแล้ว
ฉากสองเทคสองเริ่ม
น้ำ
ที่ดินตรงนี้ใช่ไหมยายแจ๋ว ดูสิสกปรกโสโครกไร้ความเจริญมีแต่พวกบ้านนอกทั้งนั้นเลยอะ
นี่
อย่ามาโดนตัวฉันนะ
สภาพแต่ละคนนะคะ
มาทำอะไรแถวนี้จะมาว่าที่ดินของพวกเราได้ไหม
ตลกอะแกเรียกที่ดินตรงนี้ว่าของพวกแกงั้นเหรอ
เธอสิตลกเสียมารยาท
แกนั่นแหละสิไม่มีมารยาทที่ดินตรงเนี้ยฉันซื้อไม่หมดแล้ว คอยดูนะอีกไม่นานมันจะกลายเป็นแหล่งบันเทิงครบรูปแบบที่เจริญที่สุดในภูมิภาคนี้
พูดมากพวกเราไม่ยอมหรอกใช่ไหม
ใช่
ไม่ยอม
อยากจะทำอะไร
ไม่ยอมออกไป
ไป
ออกไป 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 นี่ค่ะ
ที่ดินตรงนี้ใช่ไหมดูสิสกปรกโสโครกไร้ความเจริญ มีแต่พวกบ้านนอกทั้งนั้นเลยอะไปแล้วค่ะคุณนายขา
นี่
อย่ามาโดนตัวฉันนะ
นี่คุณเป็นใครอะมาทำอะไรแถวนี้แล้วมาว่าที่ดินของพวกเราได้ยังไงอะ
แกเรียกที่ดินตรงนี้ว่าที่ดินแกงั้นเหรอ พวกนั้นก็เหมือนมดตัวเล็กๆที่มันสู้กับเสืออย่างเรา พิมพ์กูต้องทำท่าเสือจริงปะวะ
เออแบบกลาง
เอาเลยนะใส่ชุดเสืออีกมาลงยืนเก๊กหน่อยหนึ่งสองสาม
오빤 강남스타일.
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
오빤 강남스타일.
แบบว่าเหมือนมองซ้ายมองขวาเข้าใจปะ
강남스타일.
คนไทยไม่แจ๋วว่าจริงปะ
오빤 강남스타일.
แกงคอนี่ว่า
오빤 강남스타일.
หน้าไม่หาทุกคน
แกเดี๋ยวมันจะเป็นรูปแบบว่าคือมันจะเข้ามา
เฮ้ยมึงอย่าบัง
มองในทุนแล้วก็แบบ
เฮ้ย อย่ายืนกลางร่ม
มึงดูขากูเรียววะล่ะ
เดี๋ยวนะเอาบทมาดูดิเอาบทมาดูดิเอาบทมาดูดิ
เอาอัดไปเลยดีกว่า
ร้อนไม่ตาเอายังเอายัง มาวรุษดิ
เปรี้ยวลูก
ไอ้เหี้ยวรุษอะวรุษ เฮ้ยไอ้มาร์ทเอาไปแล้วมา
เอายัง
จังเว้ยขอจริงจัง take 3 act 1เริ่ม
เรื่องโครงการของฉันเป็น
Don't worry madam เรื่องนั้นไอจัดการเรียบร้อยแล้วเหลือแค่ไล่พวกชาวบ้านออกไปก็พอ
ดีชาวบ้านพวกนั้นก็เหมือนมดตัวเล็กๆจะมาสู้กับเสืออย่างพวกเรา
เรื่องแค่นี้ให้อู๊ดไอออสคนของผมจัดการก็พอแล้ว แค่เราส่งมาเราก็จัดให้ครับผมครับผม กลับมา มา ได้ยังวะ
นั่งดีกว่านั่งดีกว่า
ไอ้นนท์ท่าเดิมท่าเดิม
กูว่าฝนไม่จะตกแล้วว่ะ
เพราะว่ามันต้องตัดต่อ
เพราะมันต้องต่อ
พี่ดอมออกมาดิ
แต่ท่านี้จริงกับไป
เฮ้ยกูจะบอกว่าฝนแม่ง
เร็ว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 
เทค5 act 2เริ่ม
ก็พวกยูไม่ใช่เหรอที่ทำให้มันเป็นอย่างเงี้ย
ก็ใช่เพราะพวกเราโลภเองแหละที่ดินที่เลยสมบูรณ์มันก็เลยกลายเป็นแบบนี้พวกเราถึงอยากจะรักษาพื้นแผ่นดินนี้ไว้เพราะเราเชื่อว่าจะมีคนดีและมีคนมีความสามารถมาช่วยฟื้นฟูพื้นดินให้ดีขึ้น
ฉันไงคนดีและมีความสามารถ ฉันอุตส่าห์จะนำความเจริญมาให้ฉันพูดกี่ทีแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวนี้มันจะมากไปแล้วนะ
ไปเดี๋ยวแม่งกัด
เฮ้ยเรียกพวกมาแล้ว
ไม่ได้หรอกธรรมชาติดีมันอยู่
ธรรมชาติดีออกวุฒ
오빤 강남스타일. 강남스타일. 옵, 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 옵. 오빤 강남스타일. 강남스타일. 옵, 옵.